มาครับผมก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมมาพบกับ HelloRiki นะฮะก็วันนี้นะครับผมเราจะมาสรุปในเรื่องของภารกิจละเลงเมืองนะฮะเป็นภารกิจที่เรียกว่ายากมากๆนะครับผม ก็วันนี้ในช่องของ HelloRiki นะครับผมก็จะมาสรุป จุดทั้ง 12 จุดในภารกิจละเลงเมืองมาให้ทุกคนได้ดูนะจะได้ไม่ต้องมาค้นหานะครับผมภารกิจนี้บอกเลยว่าช่อง HelloRiki หามันประมาณ 4-5 ชั่วโมงเลยนะ กว่าจะหาครบทั้ง 12 จุดนะแต่ถ้าใครได้ดูในคลิปนี้นะครับผมเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคุณจะครบทั้ง 12 จุดภายในพริบตาเดียวนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะในจุดแรก เราจะเป็นจุดไหนนะนั่นเองตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะ จุดที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นจุดที่1นะครับผมเป็นป้อมเอส เปรานซ่านะครับผมป้อมนี้นะเปรานซ่า อยู่ทาง ด้านซ้ายของเมืองนั่นเองนะฮะ ส่วนตัวภารกิจนะฮะไปรับที่ไหนเดี๋ยวผมจะปักในหน้าคอมเมนต์เอาไว้ให้นะครับผม ตัวภารกิจหน้าตาเป็นยังไงก็จะเป็น ลักษณะนี้นะฮะโชว์รูปขึ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากนั้นนะผมเราก็ต้องมาค้นหา เจ้าตัวรูปปั้นหน้าตาแบบนี้นะฮะ หน้าตาแบบนี้แท่นแบบนี้ด้วยนะ แท่นใหญ่แท่นเล็กไม่ใช่นะ ต้องเป็นแท่นอย่างนี้เราก็ทำการพ่นสีไปนะแต่สีที่พ่นเนี่ยมันจะไม่ใช่สีนี้นะครับผม ที่นี่เราจะต้องเข้าทำการยึดปราสาทนะฮะยึดป้อมถึงจะมีนะครับผม ถึงจะได้มาอันนี้คือจุดที่1นะฮะมีแท่นตัวอย่างให้ดูแล้วทีนี้ผมจะเปิดแต่แผนที่แล้วนะครับผม หลังจากนั้นเราจะได้ไปดูกันเลยว่าจุดต่อไปอยู่ที่ไหนแล้วเราก็มาถึงจุดที่2นะครับผมจุดที่2อยู่บริเวณนี้นะฮะ นี่รูปปั้นหน้าตาแบบนี้นะครับผม จุดที่2อยู่ตรงนี้เลยนะฮะสวนตรงนี้ หลังจากที่เรามาจากป้อมเอส เปรานซ่านะครับผม ก็จุดที่2อยู่ตรงนี้ นะครับโอเคจุดที่3เราไปจุดที่3กันเลยนะ และนี่ก็คือจุดที่3นะครับผมเป็นวงเวียนนะครับผมวงเวียน หลังจากที่เรามาจากจุดที่2ตรงนี้นะมาถึงจุดที่3เป็นวงเวียนตรงนี้นะครับผม1 2และ3นะครับ ต่อไปเราไปดูจุดที่4กันนะฮะ แล้วเราก็มาถึงจุดที่4แล้วนะครับผม จุดที่4อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะฮะ หลังจากที่เรามาจากวงเวียนตรงนี้นะครับผมขับมาตรงบริเวณนี้ จะเจอจุดที่4นั่นเองนะฮะ จุดที่4โอเคครับไปดูจุดที่5กันต่อนะฮะ ไปกันเลย และในที่สุดเราก็มาถึงจุดที่ 5 กันแล้วนะครับผมจุดที่ 5 อยู่ตรงบริเวณจุดแข่งรถนั่นเองนะฮะ ด้านล่างขวาของเมืองนะฮะอยู่จุดตรงนี้จุดที่ 5 นะครับหลังจากที่เรามาจากจุดที่4นะฮะมาจุดที่ 5 ไปดูกันต่อครับจุดที่ 6 อยู่บริเวณไหน แล้วเราก็มาถึงจุดที่ 6 กันแล้วนะครับผมเป็นสวนนะฮะ เป็นสวนอยู่ตรงนี้นะครับผม สวน อิเซลดาพาร์คนะครับสวนอิเซลดาพาร์คหลังจากที่เรามาจากจุดแข่งรถนะฮะ อันนี้คือจุดที่ 6 ครับ เราไปดูจุดที่ 7 กันนะฮะจุดที่ 7 อยู่ตรงไหนไปกันต่อฮะแล้วเราก็มาถึงจุดที่ 7 กันแล้วนะผมอยู่ด้านขวามือผมนี่เองนะ แถวนี้อันตรายนะมีน้องหมาแบบ เฮ้อว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วต้องมีเรื่อง โอ้น้องหมาไม่ยิงแล้วกันเลยอยู่ในรถ จุดที่ 7 อยู่ขวามือนะฮะมาดูในแผนที่นะฮะ อยู่ตรงบริเวณนี้นะฮะ หลังจากที่เรามาจากสวนอิเซลดาพาร์คนะครับผม จุดที่ 7 อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ โอเคต่อไปเราไปดูจุดที่ 8 กันครับผม ว่าจะอยู่ตรงไหน let's go แล้วเราก็มาถึงจุดที่ 8 นะครับผมจุดที่ 8 อยู่ทางซ้ายมือผมนะฮะ อยู่ตรงบริเวณนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะหลังจากที่เราผ่านตรงจุดที่ 7 ตรงจุดนี้มาจุดที่ 8 ตรงนี้นะครับ ไปครับไปดูจุดที่ 9 กันนะ แล้วผมก็ขับรถมาถึงจุดที่ 9 กันแล้วนะครับผม อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะฮะจุดที่ 9 ส่วนตรงนี้นะฮะใกล้ๆ Hotel ฮาโดโซนะฮะ หลังจากที่เรามาจากจุด ที่ 8 ตรงนี้จุดที่ 9 นะฮะ แล้วหลังจากนี้อีก 3 จุดนะครับผมจะไม่ได้บอก ไม่ได้ขับรถไปในพื้นที่นะเพราะในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะอันตรายนะ อีก 3 จุดที่เหลือนะจะอยู่ด้านในกรอบสีแดงนะฮะ ซึ่งในพื้นที่เนี่ยจะมีความอันตรายมีศัตรูอยู่เรื่อยๆนะฮะ ก็ผมจะมาบอกจุดเป็น mark เอาแล้วกันนะ จุดที่ 10 นะครับจะอยู่ตรงบริเวณนี้ เป็นอยู่ตรงโรงภาพยนตร์นะเอลดาโยนะครับตรงลูกตรงนี้เลยนะตรงที่ mark เลยนะครับผม เป็นจุดที่ 10 แล้วก็จุดที่ 11 ครับ อยู่ตรงนี้นะ จุดที่ 11 อยู่ตรงสวน ทาตากิน่านะครับผมจุดที่ 11 และจุดสุดท้ายครับเป็นจุดที่ผมตามหามันมาค่อนข้างจะนาน นานมากๆนะแทบจะหาไม่เจอลองให้ท่านผู้ชมลองเดาครับจะเจอไหมฮะ ไม่มีใครรู้แน่ๆนะฮะเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับผม แล้วก็จุดสุดท้ายครับผมจุดที่ 12 ฮะ อยู่ตรงนี้ Los Reyes Plaza นะครับผมจุดที่ 12 โอ้โหบอกเลยว่า ทั้ง 12 จุดนี้ผมใช้เวลาหาประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ 5 ชั่วโมงกว่าจะหาเจอว่าจุดนี้นะค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะในการเข้าไปในพื้นที่นี้ อาจจะต้องลำบากนิดนึงนะ ตรงจุดนี้อาจจะเข้าแค่ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยเข้าไปได้เลยนะฮะแต่ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันจะยังไม่ยอมเปิดให้เรานะแม้กระทั่งขับรถวน หาเท่าไหร่แล้วก็ตามนะพื้นที่ส่วนใหญ่นะเราจะเป็นพื้นที่ทำภารกิจทั้งนั้นนะมันก็จะหาเจอง่ายนะครับแต่มีจุดนี้จุดเดียวนะ Los Reyes Plaza เนี่ยนะฮะ ตัวปัญหาสุดๆเลยสำหรับภารกิจละเลงเมืองนะครับ ถามว่าภารกิจนี้เราทำแล้วได้อะไร ภารกิจนี้เราสามารถได้ผู้นำนะครับในบอร์ดเพื่อไปเพิ่มการรับของผมจะพาไปสาธิตการ ดูนะที่บอร์ดว่ามันเป็นอย่างไรนะครับผมไปกันเลยฮะ ขอดูบ้านก่อนสักหลัง ฟาดไปที่บ้าน มาถึงที่บ้านแล้วนะมาดูที่บอร์ดนี้นะครับผม
Hey, got some info.
ภารกิจนี้เราได้อะไรทำไปเพื่ออะไรนะไปดูที่ผู้นำครับผมหลังจากจบภารกิจนี้เราจะได้เซเนียมานะครับผมคนนี้จะเก่งในเรื่องของการลอบทำร้ายและความ มั่งคั่งนะครับผม คนนี้สุดจริงๆนะฮะ ก็ในปฏิบัติการนะฮะเราก็จะทำหาผู้นำไปเรื่อยๆนะเพื่อ ให้มันมีบอร์ดในเรื่องของการพาพวกเขาไปลุยภารกิจแล้วทำให้เราได้ของมาใช้นั่นเองนะอย่างเช่น ดินปืนของอุตสาหกรรมหรือว่าปืนต่างๆนะนี่ โอเคครับผมคลิปนี้ก็น่าจะบอกทุกคนได้เพียงเท่านี้นะเต็มที่แล้วนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะผมที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel HelloRiki ด้วยผมสำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ปล่อยไก่